สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนเช็คสิทธิ์บัตรคนจน ใครมีบัตรคนจน ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าจะได้รับจุกๆแบบมากที่สุดเนี่ย คุณจะได้รับเลยนะครับประมาณ 1,775 บาทต่อเดือน แล้วมันมีสิทธิ์อะไรบ้าง แล้วคุณจะได้รับครบตามนี้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปดูข่าวคุณผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามโดยเฉพาะการกดกระดิ่ง เวลาที่สตางค์ทำคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการแจกเงินให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดในการรับชมในช่อง satangmedia นะครับล่าสุดนี้นะครับทางรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะให้คนเนี่ยได้มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้น ก็เลยจัดให้ประชาชนนะครับ โดยมีการเปิดเว็บไซต์ ชื่อว่าเว็บไซต์โครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมหรือว่า e-social welfare โดยจะให้คุณผู้ชมนะครับกรอกบัตรประจำตัวประชาชนแค่ 13 หลักในเว็บไซต์นี้ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเลยปึ๊ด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 ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีสิทธิ์อะไรบ้าง แล้วจะได้รับเงินประมาณเท่าไหร่นะฮะเอาล่ะ คุณผู้ชมครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้อมูลนี้มันน่าเชื่อถือได้ไหม เพราะเว็บไซต์นี้นะครับบอกเลยว่าน่าเชื่อถือมากๆ เพราะว่าเป็นข้อมูลของสวัสดิการสังคมของกรมบัญชีกลางครับ อย่างแรกคุณผู้ชมเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์ภาษาไทยตามนี้เลยนะครับ โครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม หรือถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ ก็พิมพ์ว่า e-social welfare จากนั้นเมื่อเข้าไปแล้วนะครับจะเจอเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เมื่อมันขึ้นมาในลิงก์ Google นะผู้ชมคลิกเข้าไปจะเป็นเว็บไซต์นี้ ให้คุณผู้ชมดูนะมันจะมีรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีรูปคนประมาณ 4-5 คน แล้วก็มีน้องลิงตรงกลาง ให้คุณผู้ชมเลือกตรงนี้เลยนะครับ ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนี่เลยนะครับคุณผู้ชมเลือกไปเลย ให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมเมื่อคลิกเข้าไปไม่ยากครับ หน้าต่อไปเขาให้คุณเนี่ยกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้เลย กรอกไปเลยโปรดระบุนะ 13 หลัก จำได้ไหมหลายคนบอกว่ากรอกจนจำได้แล้วนะฮะหลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็เอาบัตรประชาชนขึ้นมานะครับ ก็ดูแล้วก็กดตาม จากนั้นให้กดคำว่าตรวจสอบคลิกกันไปเลยฮะจากนั้น หน้าจอมันจะแสดงผลตรวจสอบนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ไม่เหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยที่ไม่เหมือนกันคือรายได้ ถ้าบางคนมีรายได้สูงหน่อยก็อาจจะได้รับเงินน้อย ส่วนใครที่มีรายได้ต่ำนะพูดตรงๆก็อาจจะได้เงินเยอะ นอกจากนี้เรื่องของอายุ ถ้าใครนะครับมีอายุมาก 60 ขึ้นไปก็จะได้รับเงินของผู้สูงอายุด้วย แต่ถ้าใครอายุยังไม่ถึง 60 ก็จะไม่ได้ มันก็เลยไม่เท่ากัน ดังนั้นแล้วเราก็เลยมาเช็คสิทธิ์นะครับ หากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะ มันจะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับเลยนะครับ อย่างเช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้รับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง หากได้สิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะโชว์เหมือนกัน หรือได้เบี้ยยังชีพผู้พิการก็จะโชว์เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์อะไรสักอย่างเนี่ยจะไม่มีข้อความปรากฏนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้คือถ้าคุณได้รับสิทธิ์ไหน คุณจะเห็นสิทธิ์นั้น ถ้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์ไหน มันจะไม่โชว์ให้คุณเห็นเลยนะครับ สิทธิ์ในคนไทยเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าสวัสดิการแห่งรัฐ อุดหนุนเด็กแรกเกิด ช่วยเหลือเงินเยียวยานะครับ รวมถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพิการ เป็นอสม หรือว่าเงินจัดสรรอุดหนุนให้แก่นักเรียน เงินช่วยเหลือเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ การกู้ยืมเงินประกอบอาชีพ เงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายช่วยเหลือชาวบ้านด้านสังคมสงเคราะห์ อุดหนุนเงินสังคมสงเคราะห์ รวมถึงสวัสดิการต่างๆ ที่เขาให้มาถ้าหากว่าคุณผู้ชมขึ้นมาเจออันไหนแสดงว่าคุณได้รับสิทธินั้นนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่มีบัตรคนจน อย่าลืมไปเช็คนะครับ แค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชน ไม่ต้องใช้บัตรคนจนนะ ใช้แค่รหัสของเราแค่นั้นเองนะครับ ในเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับ อย่าไปเว็บไซต์อื่นนะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีเว็บไซต์ที่ทำหลอกออกมา เราให้เรากรอกข้อมูล 13 หลักเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลของเราไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้ดีนะครับ ว่าต้องเป็นเว็บไซต์นี้เท่านั้นนะฮะ มีคุณผู้ชมหลายท่านถามสตังค์ว่าแล้วอีเงินกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันจะเช็คสิทธิ์ได้ไหมที่ได้ 3,000 บาทคนแก่เด็กแล้วก็ผู้พิการเนี่ยบอกตรงๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์นี้นะครับไม่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท เพราะฉะนั้นนะครับคุณไม่สามารถเช็คสิทธิ์เว็บไซต์นี้ได้นะครับแต่สิทธิ์อื่นๆเช็คได้ แต่เช็คกลุ่มเปราะบางเช็คไม่ได้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่กรมบัญชีกลาง 02-270-6400 โปรดติดต่อในวันและเวลาราชการนะครับ หลายคนถามว่าเงินที่ได้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย 1,775 บาทเนี่ยมันได้มาอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งสตางค์เนี่ยได้ทำคลิปแยกแล้ว เพราะว่าหลายคนเนี่ยประมาณ 80% ที่ดูคลิปนี้อยู่สตางค์คิดว่าน่าจะรู้แล้วนะครับ อีก 20% คุณสามารถไปคลิกต่อได้นะครับว่าใน 1 เดือนเนี่ยคุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง ถ้าได้สูงสุดเนี่ยจะได้ประมาณ 1,775 บาทนะครับ ไปดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าจะอธิบายไว้ชัดเจนเลยสำหรับคลิปนี้ใครที่เช็คสิทธิ์แล้วนะครับเราได้สิทธิ์เยอะก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยเวลามีข่าวสารอะไรที่มันน่าสนใจ คุณจะได้ไม่พลาดกับรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ